แตกตื่น บลิ้งค์ทั่วโลกเตรียมรับข่าวดีปี 2022 BlackPink มีเซอร์ไพรส์ ต้องยอมรับเลยว่าในปี 2021 ที่ผ่านมานั้นสมาชิกแต่ละคนของ BlackPink โดดเด่นไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงเดี่ยวหรือกิจกรรมแบรนด์ดังต่างๆ สำหรับ BlackPink ที่ได้ขยายแฟนคลับไปถึงทั่วโลกและแพลตฟอร์มอย่าง Instagram ของสาวๆแต่ละคนยังมียอด follower ขึ้นอย่างรวดเร็ว และในปี 2022 นี้ สี่สาว BlackPink ยังเตรียม World Tour และเตรียมอัลบั้มใหม่ที่กำลังจะปล่อยให้แฟนๆ ได้รับชมกันในเร็วๆนี้ สำหรับ BlackPink เป็นกลุ่มศิลปินหญิงชาวเกาหลีที่ทำอันดับสูงสุดบนชาร์ต Billboard Hot 100 โดยขึ้นสูงสุดอันดับ 13 ด้วยซิงเกิล Ice Cream อัลบั้มแรก The Album 2020 เปิดตัวอันดับ 2 บนชาร์ต Billboard 200 เป็นอัลบั้มแรกของเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีใต้ที่ขายได้มากกว่า 1 ล้านชุด วงยังเป็นเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีวงแรกที่ขึ้นอันดับสูงสุดบนชาร์ต Billboard ประเภทศิลปินหน้าใหม่และซิงเกิลอันดับหนึ่งของชาร์ต Billboard World Digital Song ถึง 7 เพลง